ผมเพิ่งเห็นเข้าไปในรายละเอียดเพราะว่ามันมีความยุบยับเหมือนกันนะผ้าเนี่ย
นี่คือนี่รุ่นแรกนะชุดเนี้ย
ปี57อะไรเงี้ย
ร้อยใช่ ครั้งแรกเราคือ57
54
54 แล้วมา57
ครั้งที่
57แล้วก็มา
ครั้งที่100 รอบคือ54
54แล้วก็หยุดไปแต่โครงเรื่องเหมือนเดิมสี่แผ่นดินยังเป็นสี่แผ่นดินของคุณคึกฤทธิ์เหมือนเดิม
ครับ
คุณแม่พลอยตัวละครทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ว่าความรู้สึกของตัวละครจะเปลี่ยนไป
ครับ
character จะเปลี่ยนไป
ครับผมเป็นตาอ้นนะครับลูกชายของคุณเปรม ซึ่งเป็นลูกติดบ่าวนะครับ แต่ว่าเป็นลูกเลี้ยงของแม่พลอยนะครับ
ครับผมกันนภัทรครับเป็นคุณเปรมในเวอร์ชั่นคุณเปรมวัยหนุ่มนะครับผม
ค่ะ ออย อมรพัฒน์นะคะ เป็นแม่พลอยวัยสาวค่ะ
ให้วัยเด็กบอกก่อน
สวัสดีค่ะเชอแตมนารรัตน์ค่ะ รับบทเป็นพลอยเด็กค่ะ
ค่ะ เป็นพลอยไม่เด็กแล้วค่ะ โตที่สุดค่ะ
พลอยสาวที่สุดครับนี่ตอบแทนคุณแม่ ผมไม้สรัญยูครับ รับบทเป็นตาอั้นครับ ลูกคนแรกของแม่พลอย แต่เป็นคนที่สองของบ้านครับ
ก็นนทนนท์ครับรับบทเป็นตาออสครับ เวอร์ชันโตครับ
เรากลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งในครั้งที่ 3 แล้วก็จะมีนักแสดงที่ น้องใหม่อย่างเช่นน้องออยนะครับผมน้องเชอแตมแล้วก็ ตาออสนะครับน้องนนท์ก็ต้องมีการ ปรับต่างๆให้ ทุกคนได้ ลงตัวแล้วก็เข้าที่สุดนะครับก็จะมีการฝึกซ้อมกันมาก แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของความรู้สึกต่างๆของการแสดงตัวละคร แต่ละความรู้สึกที่ให้คนดูได้เข้าถึงในเวอร์ชันนี้ด้วยเวอร์ชันปี 60 มากที่สุดด้วยนะครับ
ครับผม
ดีใจแล้วก็ภูมิใจมาก ๆ ที่ได้รับโอกาสมาแสดงละครเวทีเรื่องนี้นะคะ เพราะว่า เราก็เป็นคนไทยคนหนึ่งที่อยากจะแสดงให้เห็น ถึง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราภูมิใจในความเป็นไทยขนาดไหนคะ
ดีใจมากๆค่ะ เพราะสี่แผ่นดินเป็นเรื่องแรกที่หนูดูที่รัชดาลัย แล้วก็เป็นเรื่องที่หนูประทับใจมากที่สุดค่ะ แล้วก็วันนี้หนูได้มาเล่นแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะ ก็ดีใจมากๆค่ะ แล้วหนูก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
ตอบดีกว่าพี่กันอีกค่ะ
ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องแรกของผมด้วยครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ค่อนข้างที่จะยากพอสมควร แต่ว่าพอเราได้เห็นความทุ่มเทความตั้งใจแล้วก็ความใส่ใจของทีมงานเบื้องหลังทุกคน แล้วก็รวมไปถึงพี่ๆนักแสดงทุกคนนะครับ ก็ทำให้เรารู้สึกว่าดีใจมากขึ้นไปอีกแล้วก็พยายามมากขึ้นไปอีกเพื่อที่จะให้สิ่งที่ดีที่สุดมันตกตะกอนออกมาให้กับผู้ชมทุกคนได้ชมกัน
ตอนนี้ต้องรีบนิดหนึ่งเพราะว่าบัตรโซเอาหลายรอบแล้วเหมือนกัน
ซื้อบัตรได้ที่
ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขารอบแรกหมดแล้วใช่ไหมฮะที่
ช่วงแรกๆ
ช่วงแรกหมดแล้วโอ้เห็นไหมฮะต้องรีบแล้วไม่ธรรมดานะฮะ
ครับผม
นะครับซื้อบัตรได้ที่ไหน
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
ครับผมบัตรมีราคาตั้งแต่เท่าไหร่
5,000 จนถึง
อะไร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 
5,000อะไร
ไม่มี 5,000 ไม่มี 5,000
มีตั้งแต่ราคา 500 จนถึง 3,000 บาทนะครับ ซึ่งก็ตอนนี้ย้ำอีกทีว่าโซเอาไปหลายรอบแล้ว
ครับ
ซีอิ๊วแปลว่าอะไรครับ
โซเอาครับไม่ใช่ซีอิ๊วเขาพูดว่าโซเอาตอนนี้ก็บัตรละครเวทีเราก็เริ่มซีอิ๊วกันแล้วนะครับที่ฟังโซเอาเป็นซีอิ๊วจริง
ก็ตอนนี้เปิดแสดงตั้งแต่ 8 สิงหานะคะ ตอนนี้ก็ขายบัตรถึง 17 กันยาค่ะ ซึ่งเราก็หวังว่าเราจะได้ต่อไปอีกนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับผู้ชมค่ะ แต่เชื่อว่านักแสดงทุกคนพร้อมมากๆนะคะ ที่จะนำเสนอสิ่งดีๆ แล้วก็สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมได้ชมอย่างแน่นอนค่ะ
ไอยินดีและก็ดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกับนักแสดงคุณภาพ แล้วก็ทีมงานคุณภาพนะครับทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ดีใจแทนคนไทยด้วยที่จะได้ดูละครเวทีคุณภาพที่เป็นของคนไทยจริง ๆ อีกครั้งหนึ่งยังไงก็อย่าลืมมาดูกันนะครับ
คือชีวิตเรา แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ
มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่